สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนลุงเลิศนะครับผมเนมนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ ชาวสวนท่านใดที่ คิดอยากจะ มีสวนผลไม้เป็นของตัวเองนะครับแต่ยังหาแหล่งน้ำไม่ได้นะครับ ก็พื้นที่ก็อยู่ในที่สูงไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือว่าพูดง่ายๆคือไม่มี แหล่งน้ำให้เราได้ใช้นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าสวนลุงเลิศ เป็นสวนทุเรียนได้นะครับใช้น้ำจากไหน และ งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ดึงน้ำขึ้นสระแบบนี้นะครับ ดึงน้ำลงสระอย่างนี้ น้ำที่อยู่ในสระตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำบาดาลนะครับเป็นน้ำบาดาลซึ่ง ใช้โซลาร์เซลล์ นะครับเป็นปั๊มเล็กๆนะครับปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ เป็น ปั๊มเครื่องยนต์นะครับ สองนิ้วอีกหนึ่งตัวเป็น บาดาลทั้งสองนะครับเป็นบ่อบาดาลทั้งสอง ซึ่งก็ ดูดลงที่สระนะครับ ในตัวที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือตัวโซลาร์เซลล์นะครับแต่ตัวที่เป็น ปั๊มเครื่องยนต์เนี่ยเวลาฉุกเฉิน โซลาร์เซลล์ ดูดไม่ทันนะครับหรือว่าเติมน้ำไม่ทันนั่นเองก็ใช้ปั๊มตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกล้องไปด้านหน้านะครับ นี่ครับ โดยความกว้างของสระก็จะอยู่ประมาณสักประมาณหนึ่งงาน นะครับลึกก็ประมาณสักเจ็ดเมตร ตัวนี้นะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่คิดอยากจะมีสวนผลไม้หรือว่าสวน ไม้ผลอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของตัวเองนะครับแต่ยังหาแหล่งน้ำไม่ได้ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ส่วนโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็งบประมาณอยู่ที่ประมาณสักสามหมื่น สามหมื่นนี่คือให้ช่างนะครับให้ช่างมาติดตั้งให้ แต่ถ้าเกิดเราติดตั้งเองก็อยู่ที่สองหมื่นต้นๆนะครับ สองหมื่นต้นๆก็ได้ตัวปั๊มแล้วก็ตัวแผงแผงตัวนี้เป็นแผงขนาด สี่ร้อยห้าวัตต์นะครับใช้สองแผง ตัวปั๊มก็เป็นปั๊ม ดี ซี มอเตอร์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับซึ่งสองแผงมันสามารถที่จะ ทำงานกับปั๊มตัวนั้นได้นะครับเรา และหลายๆท่านอาจจะเห็นมันมีสามแผงใช่ไหมครับในบางในบาง พื้นที่มีสามแผงก็คือสามแผงเราจะใช้เป็นสามร้อยสามสิบวัตต์ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้สองแผงมันจะไม่พอตัวปั๊ม เราก็เลยต้องใช้สามแผงแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวสี่ร้อยวัตต์เนี่ยสองแผงมันเกินประหยัดงบลงมาได้นิดนึงนะครับ โอเคครับ นี่คือการนำน้ำจาก บ่อบาดาลนะครับ ลงที่สระ แล้วก็จะมีเครื่องอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเครื่องสูบน้ำเข้าที่สวนนะครับ ต่อไปยังหัวสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Honda อ่า ดับเบิลยู บี สามสิบ เอ็กซ์ ที นะครับ สามสิบ เอ็กซ์ ที ตัวนี้เป็นเครื่อง อ่ายนต์น่าจะประมาณอยู่ที่ ห้าหก แรงนะครับ ซึ่งราคาตัวนี้อยู่ที่ ประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพันห้า แปดพันห้าร้อย นะครับ เฉพาะตัวปั๊มนะครับ เพราะตัวเครื่องเนี่ยคือที่ที่เป็นเครื่องชนปั๊มนะครับ แปดพันห้าร้อย โอเคครับผม ในการทำสวนเนี่ย น้ำไม่มีไม่ได้นะครับ ถึงแม้ถึง ถึงแม้จะมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติก็ตามยังยังไงแล้วก็ต้องสำรองไว้ที่สวน นะครับเผื่อมันวิกฤตในภายภาคหน้านะครับ ยังไงเราก็ต้องมีน้ำสำรองไว้ที่สวนแบบนี้ นะครับเพื่อสำรองไว้ โอเคเดี๋ยวผมจะตีงบคร่าวๆให้ฟังนะครับ อ่าเป็นงบที่หยาบๆหน่อยอาจจะไม่ละเอียดลงลึกมากเพราะว่าราคา อ่าของแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะเริ่มที่ตัวโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์อยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ นั่นคือในราคาของไม่รวมค่าช่างนะครับ ค่าช่างก็จะประมาณอยู่ที่ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ เป็นค่าช่างด้วยค่าอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าที่ผมซื้อมาใน สองหมื่นสองพัน เนี่ย มันยังไม่ได้ท่อน้ำ ยังไม่ได้สายไฟเพิ่มนะครับ ตัวเนี้ยมันก็เลยจะเป็นงบที่ ค่อนข้างที่จะบานปลายหน่อยแต่ถ้าเกิดเรา ซื้อของมาทำเอง ไม่ได้จ้างช่างมาติดตั้งให้ ก็อยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับทำทำเองได้ไหมทำได้ครับติดตั้งไม่ได้ยากครับง่ายมากเลย โทรมาหาผมก็ได้นะครับวิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์ตัวเนี้ยโทรมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับติดตั้งให้ไม่ไม่ใช่ติดตั้งให้ครับแนะนำการติดตั้งให้นะครับ แล้วก็ส่วน ปั๊มน้ำตัวสองนิ้วนี้ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับ ก็เป็นปั๊มอของช่างหนูเมืองพิจิตรนะครับ ช่างหนูเมืองพิจิตร อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน อันที่จริงถ้าเกิดเราใช้น้ำไม่เยอะเราก็ใช้แค่โซลาร์เซลล์ก็พอนะครับน้ำหนึ่งนิ้วครึ่ง ใช้เวลาดูดน้ำลงสระ ในหนึ่งงานเนี่ยเต็มสระก็อยู่ราวๆประมาณ สองอาทิตย์ ก็ถือว่านานนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ ก็เต็มสระ ก็แล้วแต่ด้วยนะครับแล้วแต่น้ำบาดาลแต่ละ บ่อของท่านด้วยบางบ่ออาจจะเติมน้ำไม่ทันอาจจะได้น้ำปริมาณที่น้อย นะครับ โอเคงบคร่าวๆสำหรับดูดน้ำบาดาลลงมาที่สระ เอาเฉพาะโซลาร์เซลล์ก็ประมาณอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ ถามว่าจับต้องได้ไหมก็ได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องสละงบ ตัวนั้นเพื่อมา เปลี่ยนเป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า น้ำแค่นี้นะครับบ่อเล็กๆแค่นี้ สามารถทำสวนได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในครับ ก็บ่อเล็กๆที่เมื่อที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับควบคุมพื้นที่อยู่ที่ห้าไร่นะครับ ก็ใช้ รดน้ำทุเรียนนะครับบวกกับกล้วยด้วยนะครับ ก็ครอบคลุมพื้นที่อยู่ประมาณห้าไร่นะครับ ถามว่าได้เยอะกว่านี้ไหมก็ถ้าเกิดไม่ใช่ทุเรียนได้เยอะกว่านี้ครับ แต่มันเป็นทุเรียนที่เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากนะครับ ก็เลยต้อง ควบคุมพื้นที่อยู่ในประมาณห้าไร่เนี่ยถือว่า พอเหมาะนะครับ ถามว่าไม่อาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะครับ สำหรับพืชทุเรียนแต่เป็นพืชชนิดอื่นเนี่ยผมว่าไหวนะครับ ผมว่าไหว สบายเลย นะครับ โอเคครับสำหรับสวนทุเรียนเดี๋ยวท่านย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆผมได้นะครับ ผมทำไว้อยู่ว่าสวนทุเรียนผม เป็นยังไงนะครับถ้าเกิดผมพาเดินเข้าไปดูเดี๋ยวมันจะ เสียเวลานะครับ เอาเป็นว่าสระ ในเนื้อที่หนึ่งงานนะครับความลึก อยู่ที่ หกเจ็ด เมตรนะครับ ก็ควบคุมพื้นที่อยู่ประมาณห้าไร่ได้สบายนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมมี ข้อมูลดีๆตัวไหนเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ